มา ต่อไหมโอเคได้อยู่เก้าบาท โอ้โห เออสวยครับอ้าวจังหวะนี้มีโอเคเรียบร้อยครับสวยดีเออ เฮ้ยคำเตือนคลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้นบ่าวน้อยที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่แนะนำมาเล่นตามหรือทำตามเด็ดขาดเข้าใจไหมฝากไว้คิดมันไม่ดีนะจ๊ะจุ๊บจุ๊บ อ่ากาคอสวัสดีผู้แสผู้สาวผู้เฒ่าผู้แก่ผู้ที่เอวแข็งเอวอ่อนไม่ห่างนางไม้รวมไปถึงกระเทยพร้อมทอมนำนะมื้อนี้กามาพบกับช่องตะวันเจศูนย์ศูนย์เจ็ดกาเป็นบุคคลที่หน้าตาดีเอวดีดังดีค้างดีปากดีเสียอย่างเดียวสติบ่ค่อยดีนะเออ <laughs> โอเคก็มาอยู่กันในเกมของมาจองเวสองนะครับสำหรับในวันนี้นะโอเคก็เอาเกมนี้มาจัดกันเลยนะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่เข้ามาใหม่นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe กับช่องของผมด้วยนะครับถ้าเกิดชอบก็กดไลค์ถ้าเกิดใช่ก็อย่าลืมกดแชร์กับผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับผมนะทุกคนโอเคสำหรับในวันนี้เราก็มาจัดกันในช่วงค่ำๆเลยนะครับอยู่ในช่วงเวลาของโบนัสไทม์นั่นเองนะครับทุกคนโอเคก็มาดูกันในกลุ่มเลยดีกว่านะครับมาโอ้ย ก็ดูกันตามนี้ไปเลยนะครับทุกคน นะโอเค โอ้ยมาโอ้โหมาจองเวโอ้โหมาจองเวสองเอ้ยจองเวหนึ่งนี่หว่าไม่ใช่สองนะครับสาวถ้ำก็มีคนแตกนะแตกเล็กแตกน้อยนะครับเออ <laughs> ก็แตกอยู่นะครับโอเค โอ้ยมีแต่คนแตกมาจองเวหนึ่งนะครับทุกคนดูดิ โอ้ยเจ็ดร้อยนะครับคนนี้ เอาเรื่องดูโอ้ยแตกเยอะนะครับทุกคนในกลุ่ม สำหรับในวันนี้นะครับโอเคก็ดูกันในกลุ่มตามนี้ไปเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่สนใจอยากจะเข้าร่วมกลุ่มบนหน้าของเราก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์เลยนะครับผมได้แปะลิงก์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะทุกคนโอเคก็ ลิงก์ใต้คอมเมนต์นะมาสำหรับในวันนี้เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปลุยกันในเกมเลยดีกว่าพ่อพี่น้องโอเคจัดไปลุย
A few moments later.
อ่ะโอเคมาทุกคนโอ้ยสำหรับในวันนี้นะครับเราก็มีทุนที่เก้าสิบบาทนะเออเราจะมาจัดเทคนิค auto speed กันนะทุกคนเออมาลุยเลยนะครับอืมสิบรอบไป ก็ อ่าหลังจากที่เราเล่น auto speed เกมสาวถ้ำไปนะครับเทคนิคนั้นก็ล้มเหลวนะเรามาใช้ดูในสำหรับอ่าในเกมของมาจองเวสองดูบ้างเนี่ยเออเผื่อจะได้นะโอ้โหในวันนี้เราก็จัดในช่วงเวลาบรัทไทม์ด้วยนะครับมา อืมเก้าสิบไปดีครับจังหวะนี้โอ้โหสวยงาม ขึ้นมาร้อยรอบสุดท้ายโอเคจัดไปอีกสิบรอบครับมาลุยเลยโอ้ย วายสองมาโอ้โหเจ็ดสิบสี่ครับจังหวะนี้ แตกโคตรน้อยเลยโหลุ้นอย่างกับแตกสี่ห้าพันนะเออ <laughs> โอ้โหมาครับอือหือ โอ้โห อะเด้อือหือยี่สิบบาทบักขามเอ้ยโอ้โหสั่นนานแท้ เออไปครับสิบแปดอีกไหมโอ้โหสามเก้ารอบสุดท้ายไม่ให้ด้วยโอ้โหมา จัดไปอีกสามสิบครับรอบนี้ยาวๆเลยนะเราจะ auto ยาวๆเลยครับเออมาดิ วาย สองนั่นแหละสวยงามครับสี่สิบเอ็ดบาท สวยงาม ต่อโอ้โหไม่มีเว้ย โอ้โห ไม่รู้ว่าจะได้ผลหรือเปล่านะทุกคนเออเพราะว่าเราเล่นเทคนิคนี้นะครับเราเสียกับ สาวถ้ำมาแล้วนะ แต่มันได้นะครับทุกคนที่ผมเสียวันนั้นไม่ใช่ไม่ได้นะครับผมโลภมากไงแล้วผมก็ไปเล่นแม่งให้เสียให้หมดเลยนะครับเออ มันโลภมากนะครับผมโลภมากเองนะโอเคมา ในวันนี้ก็ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะครับ อืมมาโอเคสวยงามครับ วาย สองเออไปบังช็อต เห็นคนแตกมาจองเวหนึ่งในในในกลุ่มเยอะนะทุกคนเออ โอ้เอาสองไปก่อนแล้วกันนะครับวันนี้ โอเค มา ในช่วงนี้มันก็รู้สึกว่าจะกลับมาแตกดีเหมือนเดิมแล้วนะแต่ก็ดูดดีเหมือนเดิมนะครับเออถ้าได้เนี่ยก็คือแบบแม่งต้องรีบชิ่งอะนะครับมาอุ้ยแปดสิบครับต่อโอ้โหไม่มีว่ะ โอ้โหวายยังไม่เข้าฟรีสปินเลยว่ะทุกคน เฮ้ย อืม มาเด้เออ ต่อสวยครับจังหวะนี้ยี่สิบสี่ โอ้โหแม่งตัวแพงนั้นไม่จ่ายนี่ครับ เจ็ดบาท หรือยี่สิบสี่ครับอีกโอ้โห รอบสุดท้ายอืม โอ้โหมันไม่ต่อนะทุกคน โอ้โห มาห้าสิบรอบไปเลยนะทุกคนรอบนี้เออเอาให้สุดเลยนี่ครับมาห้าสิบรอบนี่มันต้องเข้าบ้างเดี๋ยวว่า scatter เนี่ย โอ้โห โอ้โห หายากนะครับ scatter สามบาทด้วยอ๋อ auto ไปเอายาวครับวันนี้เออ <laughs> โอ้ยก็อาจจะไวๆหน่อยนะครับวันนี้ โอเค <coughs> ก็สำหรับ ในวันนี้นะครับผมก็มีข่าวสารจะมาแจ้งนิดนึงนะทุกคนก็ผมก็มีช่องใหม่นะครับ ชื่อช่องว่าณ หนวดนะครับทุกคนนะเออ ก็ฝากกันเข้าไปกดติดตามให้กับผมด้วยนะครับทุกคนมาจังหวะนี้ scatter ขาดตัวเดียวโอ้โหเฮียอยู่ข้างบน โอ้โหบักปอบเอ้ยไม่ให้นะ โอ้โหโคตรเสียดายเลยโอเคยังมีโอกาสลุ้น ไม่มีไม่มีครับไม่ให้โอ้ยเนาะ โอ้โห ขี้จิหลายเว้ยอ่านี่ <laughs> โอ้โหมา เออวายสวยงามครับจังหวะนี้มาไหม scatter โอ้โหไม่ให้ ผงจุ้งยี่สิบบาทไปเออ โอ้โห มาไหมจังหวะนี้ มาดิ มามามาเออวายสามจังหวะนี้มาสวยงามครับอีกไหมโอเค สวยงามครับจังหวะนี้เน้นๆไปดิครับเออ มาดิ มาชัย โอ้ยมาดิครับชัยโยชัย ชัย ชัยชัยโยหูหิว โอ้โหจังหวะนี้สามหก อือมาดิโอ้โหยังไงอือชัยโยหิวโอ้โหมา <laughs> เผื่อจะได้นะเรียกนะครับเรียกชัยโยมั้งนะโอเค มาดิเออสามบาท เฮียชัยโยโหหิวไม่ได้เลยนะโอ้โห จะบ้าตาย สามหกโอ้โห มาดิเออ โอเค รอบสุดท้ายว่าไงโอเคได้วายอยู่ต่อไหม เอ็ดบาท โอ้ scatter ไม่เข้าเลยนะทุกคนโอ้โหเจ็บใจยิ่งนักนะมาแบบนี้ เอาดิเอาจังหวะนี้จะมาหรือเปล่าครับ scatter โอ้โหไม่ให้เลยว่ะทุกคน อะไรวะนี่ไม่มี scatter อยู่เลยเหรอ สามสิบหกบาทครับ ต่อไหม สามเจ็ดบาท โอ้โหดูเหมือนแบบ โอ้โหดูเหมือนแบบจะไม่มีสิทธิ์ได้ scatter แล้วนะวันนี้เออ <laughs> โอ้โหห้าสิบสองบาทครับโอเคเพิ่ม bet แล้วก็ อ่า auto ไปสามสิบรอบเลยมาอืมจัดไปเลยนะครับไหนๆก็ไหนๆแล้วไม่ไหวแล้วมา auto ไปเลย เปิด auto ไปเลยนะครับ วันนี้อืมไปครับร้อยยี่สิบบาทสวยโอ้ยสองร้อยสี่สิบเออมันต้องแบบนี้ดิเออ ต้องแบบนี้ สี่สิบห้าต่อไหมโอเคสวยโอ้ยห้าร้อยเจ็ดสิบหกบาททุกคน ยัดแค่ <laughs> แตกแล้วโว้ยมาดีอืมหกร้อยยี่สิบเอ็ดบาทครับโอ้ยขึ้นมาพันสี่แล้วครับตอนนี้ สวยงาม โอ้ยเอาเรื่องว่ะเอาเรื่องเอาเรื่อง ได้อยู่นี่อ่ะ ห้าไอ้สามสิบรอบนะไม่ใช่ห้าสิบเมื่อกี้เราห้าสิบแม่งไม่เข้า scatter เลยนะเออ ยาวๆครับอืมจุ่งจุงไปสี่สิบแปดบาทสวยงามครับ โอ้โห เออไปสามสิบ เหลืออีกสิบหก รอบสิบห้ารอบมาอืม โอ้โห มา ต่อไหมโอเคได้อยู่เก้าบาท โอ้โห เออสวยครับอ้าวจังหวะนี้มีโอเคเรียบร้อยครับสวยดิเออเข้า free spin จนได้ครับ โอ้โห <laughs> สามสิบรอบครับโอ้โหเพิ่งจะมาเข้าไอ้เหี้ย มา จะได้เท่าไหร่เข้า bet สามสิบนะทุกคนเออไม่ใช่ bet น้อยๆนะครับจะบอกให้เด้อ อืมอีกสี่อ้าวชิบหายดูเหมือนจะไม่จ่ายวะทุกคน เฮ้ย ยังไงโอ้โหไม่จ่าย รอบสุดท้ายแล้วยังไงโอ้โหไอ้เหี้ย เข้า free spin bet สามสิบมึงไม่จ่ายกูเลยเหรอ โอ้โหไอ้เหี้ยแม่งโคตรเหี้ย โอ้โหมาแบบนี้แม่งท้อเลยนะทุกคน เข้า free spin bet สามสิบไม่จ่ายสักบาทครับโอ้โหเจ็ดสิบสองมา โอ้โหแตกนอกก็ยังดีวะมาขอหน่อยเถอะ เหี้ยแม่งหัวเสียแล้วมาแบบนี้นี่คือผมหัวเสียเลยนะทุกคนแม่งบ่นหน่อยเถอะโอ้โห พันสี่อยู่นะทุกคนตอนนี้อืมลด bet แล้วก็กดธรรมดาบ้างนะมาเออ กดธรรมดากดธรรมดาบ้างนะเออ โอ้โหเหี้ย เข้า bet <laughs> โอ้ยกูอยากจะบ้าตายเวนโอ้โห ถ้าเกิดแบบว่าใครเคยเจอแบบผมนี่น่าจะเข้าใจความรู้สึกนั้นนะครับเออ เหี้ยไม่จ่ายสักบาทโอ้โห โคตรสุดอะเออ ไม่มีอะไรสุดแล้วโอ้โห โอ้โหมายังไง โอ้โห เริ่มโลภอีกแล้วนะครับเราเออได้พันกว่าบาทนี่ยังไม่หยุดนะครับผมไปต่อเรื่อยๆนะมา auto speed สิบรอบไปเลย อืมไปเด้มาเออ อีกสิบรอบ สวยงามสิบแปดบาท หกสิบ แม่ง scatter ไม่ให้ด้วยอยู่ข้างบนเมื่อกี้ โอ้โหไม่จ่ายเหี้ยเหลือเก้าร้อยครับจากพันสี่กูเหี้ยมาสามสิบรอบครับรอบนี้ เอาดิ เอาให้สุดเออ มาไหมเออมามาดิมาดิโอ้โห สิบห้า โอ้โหแม่งเริ่มดูดแล้วว่ะทุกคน ชิบหายแล้วไง เอาไงดีนะครับจังหวะนี้ เออ มาดิสองร้อยสวยงามโอ้โหเฮียตัวหนังสือกิน โอ้โหเหลือเจ็ดร้อยแล้วว่ะทุกคน รอดไปดิว่ากูรอดไหมขอ scatter หน่อยเถอะเพื่อนมาเลยเถอะ scatter โอเคครับสวยร้อยห้าได้อยู่อืมไปต่อร้อยห้าสิบบาท เออมันต้องอย่างนั้นดิขึ้นมาพันแล้วครับ สวยงามมาอีกร้อยสิบสี่บาทสวย เอาเปล่าเอาเปล่า โอ้โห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 เหี้ยไม่จ่ายด้วยสัตว์เต๋ โอ้โหเหลือเก้าร้อยมาไม่ไหวแล้ว bet ห้าสิบ แล้วก็ auto ไปสามสิบรอบเลยมา ห้าสิบนี่มันต้องเข้าบ้างหรือว่า scatter เนี่ย โอ้โห ไม่ไหวแล้วทุกคนหัวเสียแล้วแม่งหัวเสียแต่แบบได้ free spin แบบแม่งไม่จ่ายนะทุกคนเออ เป็นไปได้ โอ้โห เข้าไม่จ่ายเป็นไปได้ยังไง หัวเสียแล้วทุกคน ที่ผายแล้วเหลือสามร้อยกว่าบาทสองร้อยโอ้โหเหี้ยกูเกลือไม่ได้ตัดเลยขอด้วยครับ scatter ไอ้เหี้ยร้อยแปดสิบห้า โอ้โหสองร้อยโอเค มาหน่อยเถอะเออต่อไหมโอเคได้อยู่สี่สิบ อืม เอาแล้วไง มาดิมาเออ สี่ห้าโอเคร้อยสี่ห้า โอ้โห ชิบหายแล้วครับทุกคนเหลือร้อยกว่าบาทแล้วโอ้โหจากพันสี่กูโอ้ยเหี้ยหมดครับทุกคน <laughs> ไอ้จัดเลยเหี้ยหมด โอ้โห มาเหลือสิบเจ็ดบาทสุดท้ายครับยี่สิบบาทสุดท้ายโอ้โหเหี้ยไม่ไหวเลยตัดเลย โอ้มาเอาให้หมดครับโอ้โหเหี้ย หมดไปได้ยังไงวะ ต่อไหมเออสวยครับสี่สิบห้าได้อยู่ โอ้โหขอ scatter เถอะเพื่อนเอ้ยมาเพิ่ม bet สามสิบไปแม่งเลย เนี้ว่าไหนๆแล้วอืม โอ้โหไม่จ่ายด้วยหมดครับจบกันเทคนิคเราวันนี้โอ้โห auto speed ครับ โอ้โหมันจ่ายนะทุกคนเล่นในช่วงเวลาวันไทม์นี้ครับไม่ใช่มันไม่จ่ายนะแต่ว่า โอ้โหผมหัวเสียไงแบบ เอ๊ะคือเข้า free spin อ่ะคือไม่จ่ายสักบาทอ่ะคือเป็นไปได้อ่ะโอ้โห แม่งน่าเหลือเชื่อ โอ้จริงๆนี่ผมได้มาตั้งพันสี่น่าจะหยุดนะทุกคนเออไม่น่าโลภแล้วก็ไปต่อแล้วก็ไม่เข้า free spin เอ้ยเข้า free spin แล้วก็ไม่จ่ายเออนั่นแหละโอเคก็เสียครับคลิปนี้เออไว้แก้มือรอบหน้าก็แล้วกันโอเคสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe กับช่องของผมด้วยนะครับอ่ะโอเคก็ไว้เจอกันรอบหน้าเลยครับรอบแก้มือนะเออมาจองเวเนี่ยต้องเจอกันอีกครับ โอ้โหมาสีแมงเอ้ยเบิร์ดดากโอเคเจอกันใหม่รอบหน้าขอกล่าวว่าสวัสดีครับพ่อพี่น้องโอเคสวัสดีไม่แหงสุขุสุขคนได้สุดเด้อเฮงเฮงเด้อโอ้ยเนาะอย่าโลภมากเหมือนคอยเด้อบดีไปแล้วพ่อพี่น้องบ๊ายบายครับ